ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการโชคชัย ตั้งอยู่ที่อาคารสำนักงานที่ดิน จังหวัดนครราชสีมา สาขาโชคชัย หลังเดิม หมู่ สิบสาม ตำบลโชคชัย อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา บริหารโดย ดอกเตอร์รังสิตวุฒิ สุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา นางมัณฑนาโพกัน ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา และดูแลเขตพื้นที่การศึกษาเขต สอง นางสาวรัฐคุณจันทรัง ครูคศหนึ่ง หัวหน้าหน่วยบริการเขต สอง บุคลากรภายในหน่วยบริการ มีทั้งหมด เจ็ด คน ประกอบด้วย นายฉัตรชัยดีพิมาย หัวหน้าหน่วยบริการโชคชัย นางสาวคณิตตาบุตรดาสิม ครูการศึกษาพิเศษ นางสาวอมรรัตน์บุตรศรี และนางสาวรัตนาอัครพานุวัฒน์ พี่เลี้ยงเด็กพิการ นักสหวิชาชีพ นายสันติชัยอัครพานุวัฒน์ นักแพทย์แผนไทย นางสาวธนชพรจันขาว นักจิตวิทยาคลินิก และนางสาวธนันทรชัยนา นักกายภาพบำบัด ปัจจุบันมีนักเรียนเข้ารับบริการจำนวน สามสิบเก้า คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนหน่วยบริการจำนวน สามสิบสี่ คน และนักเรียนตามโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู จำนวน ห้า คน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน แบ่งตามรูปแบบกิจกรรมดังนี้ เริ่มจากการรอรับนักเรียนมารับบริการ หลังจากนั้นนำนักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านสังคม หลังจากนั้นนำนักเรียนมาที่สนามกระตุ้นพัฒนาการ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าห้องเรียน เมื่อเข้าสู่ห้องเรียน เราจะเริ่มการทำกิจกรรมวงกลม กิจกรรมสันทนาการ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ ให้นักเรียนมีความกล้าคิดกล้าแสดงออก ผ่านการแนะนำตัว การร้องเพลง และการเต้นประกอบเพลง หลังจากนั้นเราจะเริ่มกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงเช้า และพักรับประทานอาหารกลางวัน และเริ่มกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงบ่ายต่อไปค่ะ โดยกิจกรรมการเรียนการสอนจะแบ่งออกเป็นสองห้องเรียนตามพัฒนาการของนักเรียน ได้แก่ ห้องเรียนช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention โดยภายในห้องเรียนจะจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการด้านทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา การใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วอื่นๆในการหยิบจับสิ่งของ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้ดินสอ ฝึกทักษะทางสังคม การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น การรอคอยลำดับของตนเอง เข้าใจกฎกติกาและระเบียบภายในห้องเรียน รวมถึงทักษะการเตรียมความพร้อมทางวิชาการ เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว เช่น อวัยวะภายในร่างกาย สัตว์ชนิดต่างๆที่เห็นได้ในชีวิตประจำวัน การแยกแยะสี และจำนวนนับ หนึ่งถึงห้า สอง ห้องเรียนเตรียมความพร้อม ภายในห้องเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการด้านทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก การจับดินสอให้ถูกวิธี เพื่อใช้ในการเขียนตามรอยประ การระบายสีภาพวาด และการวาดรูปตามจินตนาการ ฝึกทักษะทางสังคม การทำกิจกรรมกับผู้อื่น เข้าใจกฎกติกาในห้องเรียนและสังคม และพัฒนาทักษะการเตรียมความพร้อมทางวิชาการ เช่น การเขียนชื่อตนเอง การรู้จักพยัญชนะต่างๆ ตัวเลข หนึ่งถึงสิบ รูปทรงเลขาคณิต การแยกแยะขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ มุมกิจกรรมเสริมพัฒนาการ ได้แก่ มุมห้องเรียนปรับพฤติกรรม มุมห้องเรียนฝึกพูด มุมห้องเรียนแพทย์แผนไทย มุมห้องเรียนกายภาพบำบัด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการอื่นๆ ได้แก่ กิจกรรมทำอาหาร เพื่อฝึกทักษะทางอาชีพ กิจกรรมการออกกำลังกาย ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กิจกรรมศิลปะบำบัด ฝึกการใช้ความคิดสร้างสรรค์ และฝึกสมาธิ กิจกรรมห้าสอ การทำความสะอาดห้องเรียน ส่งเสริมทักษะในชีวิตประจำวัน กิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมออกพื้นที่ให้บริการตามโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู โดยมีนักสหวิชาชีพให้บริการตามประเภทความพิการ ร่วมกับครูหน่วยบริการ ติดตามพัฒนาการของผู้เรียน และให้คำปรึกษากับผู้ปกครอง หน่วยบริการของเรามีการส่งเสริมความสามารถของนักเรียน โดยเข้าร่วมการแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการ การแข่งขันศิลปหัตถกรรม และส่งเสริมนักเรียนให้มีส่วนร่วมกับชุมชน นอกจากนี้หน่วยบริการโชคชัยได้มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย การลงพื้นที่กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน และได้รับการสนับสนุนทั้งด้านการปรับปรุงและต่อเติมอาคารสถานที่ ทุนการศึกษา อุปกรณ์การเรียน และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ